น่ารักอ่ะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าหน้าใหญ่อ่ะแน่นอน DMH-ZS แปดสองห้าศูนย์ BT เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ห้ามพลาดโปรดีๆบอกต่อ Super Flash Sale สองพันยี่สิบ ซุปเปอร์คุ้ม จอทีวีลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซุปเปอร์ว้าว ของแถมมากมาย gift voucher Tesco Lotus และบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท ซุปเปอร์เบา ผ่อนเบาๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับบัตรเครดิตมากมาย Super Flash Sale เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer ลดจัดหนัก ของแถมจัดเต็ม ผ่อนสบายๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนา ถึง หก เมษายนที่ Rocket Sound เท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเราสองคนนะคะ กับมิวมิวเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ ออไอด้วยค่ะ แน่นอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Super Flash Sale ด้วยวู
จะบอกว่าได้ยิน้แบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราสองคนนะก็จะต้องมีสินค้าดีๆ
อืม
แล้วก็ราคาพิเศษมามอบให้กับทุกๆท่านแน่นอน วันนี้ค่ะกับหน้าจอติดรถยนต์จาก Pioneer มีราคาพิเศษมามอบให้ด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ ราคาพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ DMH-ZS แปดสองห้าศูนย์ BT นั่นเองโอ้โห
ใช่แล้วที่ต้องบอกว่าราคาพิเศษเนี่ยคือมันพิเศษจริงๆพี่อาย
ยังไงคะ
บอกราคาคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยทั้งเซ็ตนะจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
แต่ในช่วงของ Super Flash Sale ค่ะ อย่างที่บอกเอาไปเลย หนึ่งหมื่นหกพัน บา
หนึ่งหมื่นหกพันบาทเท่านั้น
ท ใช
และต้องบอกว่าตัวนี้พิเศษสุดๆ
่
หลายอย่างมากนะคะอันที่สำคัญอันนี้บอกก่อนเลยว่าวันนี้คุณมองหาจอติดรถยนต์เครื่องเสียงดีๆ
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อเซตนี้ตอนนี้ราคานี้คุณได้กล้องมองหลังด้วย
ค่ะ อือฮึ จริงดิ
จริง
อันนี้คือให้ไปเลยหมดทั้งเซ็ต
เออ ให้ไปเลยค่ะ
ต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหมมีแบบยัดใต้โต๊ะไหมพี่ไอเอาเหรอ
ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ไม่มีสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่มีการเอาอะไรเพิ่มทั้งนั้น
อ่ะฮะ
แต่เราให้อย่างเดียวเลย
เออ
กล้องมองหลัง เอ็น ดี บี ซี ศูนย์สอง ของเรานั่นเองโอ้โหบอกเลย
ใช่แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้ดีมากพี่ออายเหมาะกับสาวๆอย่างเราเพราะว่าเวลาถอยเนี่ยนะคะ
ดีมาก อ่ะ
บางทีมันไม่ชินไม้ชินมือ
เสาเนี่ยต้องเอาไว้นะข้างหลังเนี่ย รถข้างหลังยังต้องเอาไว้อยู่
<laughs> รั้วบ้านที่บ้านนี่สึกหมดแล้วนะ <laughs> แต่ว่าถ้ามีเจ้ากล้องมองหลังตัวนี้นะคะ
เออ ถูกต้อง <laughs> อ่า
รับรองค่ะว่ารั้วบ้านปลอดภัยเสาไม่ยุบแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บางคนบอกว่าชอบขับรถตอนกลางคืน
ใช
ตัวนี้ถึง่แม้ว่าจะแสงน้อยนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นได้แบบโอ้โหทะลุปุโป่ง
ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าไม่ว่ากล้องเราดีแล้วจอเราไงนะคะคุณภาพดีแบบนี้ค่ะทุกอย่างเสร็จสรรพแน่นอนและที่สำคัญค่ะวันนี้ไม่ว่าคุณจะใช้
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
Android หรือว่า iOS
อืม
ก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไป
รองรับได้เลยทั้งสองระบบ
ใช
อย่างพี่อายใช้เป็น
่ Android
อ่ะ อย่างหมิวใช้เป็น
อ่า
iOS ก็คือไม่ต้องแยกกันนะคะ
ค่ะ
ขับรถคันเดียวกันได้อ่า
ขับรถคันเดียวกันได้ และเห็นนะคะ แอบศึกษามาว่าอ่ะวันนี้ฉันอยากจะฟังเพลงสากลอ่ะฉันต่อผ่านโทรศัพท์ของฉันเลยแต่ถ้าคุณหมิวจะฟังเพลงไทย
อืม ค่ะ เออ อ่ะฮะ
คุณหมิวสามารถที่จะต่อในระยะเวลาเดียวกันได้ ชั่วขณะเดียวกันได้ แต่ว่าอ่ะฉันฟังเพลงนี้เสร็จต่อไปเครื่องคุณเปิดนะ ได้เลย
หมายถึงต่อบลูทูธ
ใช
เฮ้ย
่
หมายถึงต่อกันได้สองเครื่อง
สองเครื่องสามเครื่องสี่เครื่องตอนนี้ได้ห้าเครื่องเลย
สูงสุดถึงห้าเครื่องเฮ้ยสุดยอดมาก
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะ บางทีเราจัดคิวกันเนอะพี่ไอพี่ไอก่อน
ใช่
พอจบเพลงพี่ไอปุ๊บมาเป็น
อ่ะ
playlist ของหมิวต่อ
ใช่ ไม่ต้องแบบว่านั่งเปลี่ยนในโทรศัพท์ของแต่ละคนไงที่ต้องไม่ต้องไปยื่นให้ทุกคนสมาชิกในรถ
อืม ค่ะ
วันนี้คุณใช้สมามาร์ทโฟนของตัวเองต่อได้เลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวหน้าจอกันบ้างหน้าจอของเขานะคะเป็นหน้าจอ
สุดๆค่ะ
capacitive ค่ะ
อา
ซึ่งหน้าจอ่ตัวนี้เขาจะให้อารมณ์แบบหรูหรา ดูไฮโซเรียบๆ
ใช่
แต่ว่าดูหรูหรานั่นเองค่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้คุณภาพดีมากๆนะคะในส่วนของ Capacitive ของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และในส่วนของลูกเล่นอื่นๆ
อืม ใช้งานร่วมกันกับ control พวงมาลัยได้ด้วยอ๋อ
เอาก็คือหมายถึงวันนี้ฉันอยากจะเบาเสียงฉันต้องเอื้อมไปกดอีกไหม
อ่ะไม่ต้องแล้วสามารถปรับได้เลยที่พวงมาลัย
อ่า
auto ของเราเนี่ยแหละ
โอ้โห อันนี้ก็คือความสะดวกสบายปลอดภัย safety อันนี้ก็อยู่ในตรงนี้เลยนะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็
และเห็นเขาบอกว่า
Pre-out สามชุดนะคะควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลได้ด้วย
เอ อ โอ้โห ก็คือวันนี้ค่ะ การสั่งงานสะดวกสบายมากๆ รองรับในส่วนของหลายเครื่อง แล้วก็ Pre out เยอะขนาดนี้
ถูกต้อง
เรารับประกันสินค้าอีก สอง ปีด้วย
สุดยอดมากคือซื้อไปไม่ต้องกลัวนะยาวๆกันไปเลย
อ๋อ ไม่ต้องกลัว
สอง ปี
ใช่แล้วค่ะ
รับประกันให้แต่ว่าคุณผู้ชมต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่อายบอกค่ะ คุณต้องสั่งจองแล้วก็สั่งซื้อนะคะ
อ่า
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้จนถึง หก เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ
เท่านั้นถ้าคุณสั่ง เจ็ด เมษาไม่ได้ราคานี้แล้วแต่ตอนนี้ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจอยากจะรู้เรื่องอื่นด้วยว่าเฮ้ยมันต่อจริงๆ
อืม
มันใช้ยังไง
อยากได้ข้อมูลที่ลึกมากกว่าที่เราสองคนบอก
เออ
อ่ะ วันนี้เรามีเป็นกูรู
ผู้รู้ของเราถูกต้องมากับเราแน่นอนกับหนึ่งหนุ่มสุดหล่อของเรากับพี่โอ
เป็น professional อ่ะ
หนุ่มหล่อ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือต้องบอกว่า DMH เอ่อ แซด เอส แปดสองห้าศูนย์ บี ที ของ Pioneer นะก็เป็นจอรุ่นแรกๆของ Pioneer เลยประเทศไทยที่แบบว่าเป็นหน้าจอขนาด
ค่ะ
แปด นิ้วนะ
แปดน
อืม
ใหญ่สะใจ
ิ้ว
ใหญ่สะใจ
นะครับ
แปดนิ้วเลยเหรอคะ
เออ ใช่ครับ
<laughs> นะ
คือตัวหน้าจอตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าติดตั้งในแบบ
<laughs>
Alphard Vellfire หรือ Fortuner เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เต็มพอดีเลย
อ๋
อืม
Best Fit
อ ก็คืออ่ะจอใหญ่อะเนาะอยู่กับรถ
อ่านะครับ
อืม
คันใหญ่ๆอ
เต็มพอดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าร้านที่เก่งๆเนี่ยรถอื่นๆเนี่ยก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะไม่ใช่
่า
อืม
เฉพาะรถกลุ่มเหล่านั้น
ก็เช่นนั้น Rocket Sound เป็นต้นนะคะ
นะครับ อ่าถูกต้องนะครับทีนี้หน้าจอตัวนี้เป็น capacitive หลายคนเอ๊ะ capacitive คืออะไรนะครับ
<laughs> อ่า
ค่ะ
ค่ะ
capacitive คือหน้าจอที่มันใสเหมือนกับสมาร์ทโฟนเลย
อ๋อ
อ
อ๋
เพราะฉะนั้น
่า
อ
คุณภาพเวลาเราอาจจะดูหนังฟังเพลงหรือว่าไฟล์ที่มันแบบภาพสดๆ อันนี้คือปิ๊งเลย
ปิ๊ง อย่างนั้นเลย
อ
เต็มตืา
ม
ถูกต้องแล้วก็ที่บอกไปแล้วว่ารุ่นนี้มันไม่เล่นแบบฉะนั้นเน้นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็ตามโหลด
อ่า
อืม
แอป Weblink เลยนะครับโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งาน
ค่ะ
Spotify ก็ได้
อื
YouTube ก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้น้องอายลองกด
มค่ะ
play นิดนึงได้ไหมครับ
YouTube อ๋อ อันนี้ก็คือพี่โอทำการเชื่อม YouTube ไว้
เรียบร้อยแล้วพอเรากดที่ปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็สามารถดู
อ่า
YouTube ได้เลยนี่บอกว่าจะเป็นวิดีโอสตรีมมิ่งหรือ
นี่
Audio Streaming ใช้งานใครสบายใจผ่านแอป
ค่ะ
Weblink
อ
อา
อ๋อ นี่ก็คือืเห็น่มาก็คือหลายคนนะเห็นว่าให้เราเป็นจอ
ม
Android เนี่ย iOS ได้ไหม
ครับ
จะบอกว่า
ค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้ได้แน่นอน
แน่นอน
อืม
ใช้งานลื่นไหลเหมือนกัน อ๋อ
ครับ
ค่ะ
และถ้าใครใช้ iPhone นะครับ
อืม
ค่ะ
แน่นอน Apple CarPlay เช่นเดิมนะครับสั่งงานด้วยเสียงโทรออกรับสายพิมพ์
ค่ะ
message สบายมาก
โอ้โห
ก็คือถือว่าครบแล้วก็ จบแหละ
ใช่
นะครับ
ก็คือสะดวกสบายใช้งานง่ายนะ
อืม
ที่สำคัญคือใครที่ชอบจอใหญ่ อันนี้ก็ต้องแนะนำเลยเพราะถึง
อืม
แปด นิ้วด้วยกัน
ถูกต้อง
ค่ะ
เนอะเขาโอ้โห อันนี้ก็แล้วก็ที่สำคัญพี่โอ เห็นเขาบอกว่าราคาคือลดเยอะมากหนึ่งหมื่นหกพัน
ครับ ถูกต้อง พิเศษเฉพาะโปร Super Flash Sale ที่ Rocket Sound
ก็คือ ยี่สิบห้า มีนาถึง หก เมษายนนี้เท่านั้น
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องเห็นราคาพิเศษแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ
อ๋อ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาของเขาอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
ใช่ก็คือ
บาท
อืม
เกือบเฉียด สามหมื่น นี่ลดมาครึ่งหนึ่งเลย
ใช่
หนึ่งหมื่นหกพันที่สำคัญ่ค่ะคุณขา
ใช
Rocket Sound เป็นที่ติดตั้งที่แบบอันดับหนึ่งต้นๆอยู่แล้วถ้าเกิดอยากติดตั้งไม่อยากจะไป
อืม
เอ๊ะ ไปหาร้านที่นู่นที่นี่ ติดตั้งที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ ก็คือซื้อ
ถูกต้อง
อ๋อ
กับเราติดตั้งฟรีไปเลยไม่เสียค่า
ถูกต้อง
นะฮะ
ช่างเพิ่ม ไม่มีชาร์จเพิ่มนั่นเอง
โอ้โห
คืออยากจะบอกว่าเวลาติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยถ้าบอกว่ารักรถเนี่ยให้เลือกร้านติดตั้งที่คุณวางใจเพราะ
ใช
อืม
ว่ามันจะมั่นใจได้เลยว่าหลังจากคุณติดตั้งไปแล้วเนี่ยรถคุณจะไม่มีริ้วรอยหรือเสียหายหรือ
่ อ่
ค่ะ
ว่าถ้าวางจะเกิดอะไรขึ้น
า
อืม
ร้านติดตั้งที่คุณไว้ใจได้เนี่ยเขาดูแลเต็มที่แน่นอน
ใช่นะคะ อันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะว่าเราไม่อยากให้รถช้ำหรือว่าทุกอย่างที่มันเป็นเหมือน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ แล้ว Rocket Sound เนี่ยคือช่างมือหนึ่งอยู่แล้ว
อ่าใช่
ที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าจองในงานนะคะ
อืม
Super Flash Sale ยี่สิบห้า
อืม
มีนาถึง หก เมษายนนี้สามารถจองได้หลายช่องทางมาก
อืม ใช่แล้ว
อืม
วันนี้คุณเล่นไลน์ถนัดเล่นไลน์ก็
ค่ะ
ไลน์ แอดได้เลย
อ่ะไลน์ แอดได้เลยนะคะ ก็ แอสไซ ที่ Rocket Sound
อ่
อ่า
อ่า หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ
า
Facebook ก็ได้นะคะ ที่ Rocket Sound Thailand ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าต้องสั่งจองค่ะ ภายใน ยี่สิบห้า มีนา สิ้นสุดที่
อ่า
หก เมษายนนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าเกินกว่านี้วันสองวันเราก็ไม่ใจดีแล้วนะ
ใช่แล้ว ไม่ใจดี แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจองภายใน
อืม
range ที่เรามีนะคะ เห็นว่าใจดีเพิ่ม ถ้าวันนี้ค่ะ
ครับ
นอกจากว่าจะ add ไลน์ทาง Rocket Sound ไปสั่งของแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณ add ไลน์ at pioneer th
อ่า
อืม
แล้วลงทะเบียนได้รับอะไรคะ
บัตรน้ำมันเพิ่มทันทีเลย หนึ่งพัน บาทอ่
โอ
หนึ่งพัน
า
บาทเลย้นะคะ
ครับผม
เราไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้ใครอยากได้ช้อปปิ้งนะคะ
ค่ะ
Tesco Lotus
อืม
อ่า
จองรุ่นนี้ซื้อรุ่นนี้ได้รับไปเลยค่ะ gift voucher อีก หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน
โอ้โหถูกต้อง
เอาไปช้อปปิ้งซื้อของเข้า
โอ้โห
อ่า
บ้าน
ใช
หนึ่งพันบวกห่นึ่งพัน
คือเซตเนี้ย ใช
น
สองพัน
่คือ
ะ
แล้วอะ
เซตเนี้ยก็คือสุดๆแล้วนะรวบรวม
ครับ
อืม
ทุกอย่างให้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ทั้งหมดที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยกให้ไปหมดเลยนั่นเอง
เท่านั้นเอง
ยกให้ไปหมดแล้วก็ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะเยอะไหมทุก
ครับ
อืม
อย่างมันมีสิทธิพิเศษเยอะไปหมด
ครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณรักที่จะแบบจ่ายน้อยเนี่ยสักสิบเดือนได้ไหม
อืมอืม
ครับ
อ่า
อ่ะเราให้ไปเลยผ่อนนานสิบเดือนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย
สุดยอดมาก เราก็ยังรับประกันให้ถึง สอง ปีเต็มอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โห
คุ้ม
คุณพี่โอขาขนาดนี้มีกล้องมองหลังด้วย
ครับ ครับ
อืม
แล้วหนึ่งหมื่นหกพัน บาท คุณรูดบัตรไปปุ๊บ แล้วผ่อนสิบเดือน
ค่ะ
คุณจ่ายเดือนละแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น
อุ๊ย
ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้ว ไปไหมไปหยิบบัตรมารูด
ไป ไป แล้วก็เอารถมาติดตั้ เลยตอน
จริง
เออ
นี้
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อ่ะคุณอยากจะสั่งผ่าน ไลน์ แอดก็ได้
ครับผม
Facebook Fanpage ก็ได้นะ Rocket Sound Thailand
อ่า
อืม
หรือว่าถ้าคุณสะดวกหรือว่าอยู่ใกล้แถวนี้
ค่ะ
ขับรถมาเลยค่ะที่ Rocket Sound ของเราค่ะ
อืม
ตรงนี้เลยรัชดา สามสิบหกหรือว่าซอย
ใช่ค่ะ เสือใหญ่นั่นเองก็ขับรถกัน
เออ
อ่า
มาได้ง่ายๆเลยติดถนนใหญ่ที่จอดรถเพียบค่ะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เวลาว่างหรือว่าอยากจะช้อปปิ้งนะคะ นี่เลยงาน Super Flash Sale ยี่สิบห้าถึงหก เมษายนนี้ รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั
เย้้
น